สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่ผมเช่นเคยนะครับ Mum Memory นะครับอ่าโอเค เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น ตอนนี้มีหลายบริษัทเนาะ work from home กันเยอะมากเลย อันนี้เรามาคุยทักทายกันก่อนแบบ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่นะครับ สี่เมษายนนะครับ เฮ้ย ขอโทษครับ วันที่สองเออ เนี่ยหลงเดือนแล้วไง เบอร์เบอร์ครับช่วงนี้ทำงานเยอะ ก็มาพูดกันถึงเรื่องของ แผ่นดินไหวกันสักนิดนึงครับ คือนั้นที่ก็ที่เจอกันตอนนี้ก็เหมือนหลายคน เห็นมีข่าวเรื่องการค้นหายังไม่พบอะไรกันหลายหลายคนนะครับ ก็ ผมขอให้ทุกคน ขอให้เขาหาทุกคนได้เจอไวๆนะครับ ตัวผมเองก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยทุกท่านแล้วก็น้องๆ เค เก้า แล้วก็มีพันธุ์อื่นด้วยนะนี่คือผมไม่แน่ใจว่ามีพันธุ์อะไรบ้าง ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ได้นะครับ โอเคครับก็ เรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่า ก็อย่างที่บอกนะครับ วันนี้เป็นวันที่สอง วันที่สองเมษายนนะครับ แต่ว่า ผมทำคลิปวันนี้แต่ว่าอาจจะลงอาจจะลงวันที่สามที่สี่อันนี้อันนี้ต้องขออภัยนิดนึงเพราะว่า ต้องตัดต่อไม่ได้ตัดต่อเยอะหรอกก็ <laughs> มาทำคลิปมันก็พูดคุยตัดกันสักนิดนึงนั่นแหละ ตัดต่อนิดๆหน่อยๆให้มันมีสีสันนิดนึงอ่า จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกกันนะ April Fool Day ใช่ไหมที่ ที่คนเรามันจะพูดโกหกกันหนึ่งวัน แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะช่วงดึกๆผมตื่นมาเข้าห้องน้ำดึกมากเหมือนกันนะก็มีข่าวที่จะว่า ผมจะดีใจดีไหม ก็จะดีใจก็ก็ดีนะแต่ก็ อีกมุมหนึ่งก็รู้สึกกลัวๆคือจอห์นวิก ประกาศสร้างภาคที่ห้าแล้ว อ่าคือแอบอะไรแอบคิดหนึ่งว่ามัน April Fool Day หรือเปล่าวะเฮ้ยแต่มันก็เลยแล้วนะมันเข้าวันที่สองนะคงจะไม่ใช่หรอกมั้ง เขาประกาศว่า Keanu reeves จะกลับมารับบทจอห์นวิกและจะได้พ่วงกับคนเดิมอย่าง chad stahelski กลับมาเป็นผู้กำกับด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ยอมรับว่าทาง ข่าวจอห์นวิกห้าเนี่ยมันก็มีข่าวมาเรื่อยๆนะครับข่าวไม่รู้อะไรจริงอะไรไม่จริงคือ ทาง Lionsgate เนี่ยคือเขาเป็นเขาถือว่าแฟนจอห์นวิกเนี่ยเป็นแฟรนไชส์ทรงคุณค่าที่สร้างรายได้ให้กับทาง Lionsgate อย่างมหาศาลนะครับแล้วก็เดี๋ยวหนังภาคแยกเนี่ยอย่างบาลเลริน่า ก็จะใกล้จะเข้าฉายเรียบร้อยเอ้ยใกล้จะเข้าฉายแล้วนะครับถ้าเกิด ใครมีโอกาสเดี๋ยวเราได้รอดูกันแล้วว่าผมอาจจะมาทำรีวิวด้วยก็ได้ บาลเลริน่าเนี่ยก็จะเล่าเรื่องก่อนภาคสี่นะแล้วก็จะมี Keanu reeves มาเล่นเป็นจอห์นวิกด้วยแต่จะมาในมุมของแขกรับเชิญมากกว่าไม่ได้มา ไม่ได้มาแบบเต็มที่ ในส่วนนี้อ่ะเรารอดูกันว่าหนังจะออกมาเป็นยังไงนะครับหนังจะได้อานาเดอร์ฮามาสที่เคยแสดง Knives Out ฆาตกรรมหรรษาใครฆ่าคุณปู่แสดงกับเดนิเอลเครกอะถ้าใครจำได้นะปีไหนอันนี้ผมจำปีไม่ได้แล้วแต่ว่า แล้วผมก็จำได้ว่าเขามาเล่นเจมส์บอนด์ด้วยเจมส์บอนด์ภาค No Time to Die ที่เป็นภาคสุดท้ายของเดนิเอลเครกอะ ก็ พูดถึงจอห์นวิคภาคที่ห้าเนี่ยคือจริงๆต้องบอกว่ามันจะมีการ spoil เนื้อหาจอห์นวิคด้วยนะครับก็จริงๆก็คงหลายคนคงดูแล้วล่ะเพราะว่าจอห์นวิคมันก็เข้า Netflix แล้วเนาะ คือภาคตอนจบอะจอห์นตาย จอห์นวิคตายเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้วก็เราเห็นหลุมศพ แต่ว่าเราไม่เห็นศพจอห์นวิคนะมันก็เหมือนเป็นปลายเปิดว่าเผื่อทางค่ายอยากจะทำต่อหรือเปล่าเพราะถ้าเห็นศพอะมันก็ยากที่จะทำต่อ มันจะมันจะมีตอนท้ายๆนะมันจะมีจังหวะหนึ่งอะที่หมาหันไปมองอะไรสักอย่างหนึ่งบางคนอาจจะบอกว่ามันก็แค่ อ่ะหมามันจะมองอะไรก็ ไม่เห็นแล้วมันก็มองไปเรื่อยอ่ะบางคนก็คิดอย่างนี้ซึ่งผมเองก็ยอมรับว่าตอนนั้นก็ ก็ถือว่าจอห์นวิกอ่ะเป็นอะไรที่จบดีแล้วนะเนี่ยดูเสื้อที่ผมใส่ดิเป็นเสื้อจอห์นวิกเลยอ่าผมมองว่าจอห์นวิกเนี่ยเป็นแฟรนไชส์หนังที่ ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งในใจนะเป็นแฟรนไชส์หนังที่ทรงคุณค่าสำหรับผมมากๆเลย แล้วก็บอกบอกว่ามันจบดีแล้วแล้วก็ Keanu reeves ก็อำลาบทนี้อย่างสมบูรณ์แล้ว ช่วงนั้นก็มีข่าวคราวมาเยอะครับว่าเอ่อไลออนเกตประกาศจะ มีจอห์นวิกห้า แต่ Keanu reeves ก็บอกว่าเขาไม่เล่น แชทก็บอกว่าเขาไม่กำกับ อ่าสักพักนึงก็ปั่นมาใหม่ Keanu reeves จะกลับมานะแต่ Chad Stahelski ไม่กลับมากำกับนะ สักพักนึง Keanu reeves ก็บอกว่าเขาเข่าเจ็บเขาใช้พลังกับการทำจอห์นวิกมากจนตอนนี้เขาไม่ไหวแล้วคือข่าวมันวกไปวนมาจนจนผมเองเนี่ยก็ตามไม่ทันว่าไหนข่าวจริงข่าวไม่จริง แต่คือตอนนี้เขายืนยันมาแล้วนะครับทั้งหลายๆเว็บก็ลงกันแล้วก็อย่างอ่ะเมเจอร์ อ่ะเมเจอร์ซีนีเพล็กเนี่ยเขาบอกแล้วว่า ข่าวจอห์นวิกเนี่ยโอเคแหละว่าจะเริ่มต้นถ่ายทำ ภายในปีนี้แหละปีสองพันยี่สิบห้าเนี่ยสำนักข่าวเขาก็ส่งข้อความมาคือโปรเจกต์ของจอห์นวิกภาคที่ห้าเนี่ยจะเป็นจะถ่ายช่วงแบบอ่ะหนึ่งสองปีต่อจากนี้แหละจะได้ Chad Stahelski กลับมากำกับแต่ว่า เขาต้องเสร็จงานจากหนังเรื่องของเอออะไร Highlander ซะก่อน ภาพยนตร์แอคชั่น Highlander ก่อนแล้วก็ได้ Keanu reeves กลับมาซึ่งตอนนี้ปัจจุบัน Keanu reeves ผมก็อายุเยอะแล้วเนาะหกสิบแล้วมั้ย ตอนนี้จำอายุแม่นๆไม่ได้ ก็ถ้าถามว่าหนังออกมาผมก็รอดูครับเอาจริงๆเรื่องราวจอห์นวิกเนี่ยมันจะมีมันจะสามารถพูด พูดขยายออกไปได้อีกนะเรื่องของจักรวาลนักฆ่า เรายังไม่ได้เห็นหน้าของสมาชิกสภาสูงหรือว่าแบบ กฎต่างๆในของ High Table มันมันมันมีอะไรเพิ่มมาจากนี้อีกเพราะก่อนหน้านี้เราก็มี เราก็มีการ มันก็มีการเปิดออกมาเรื่อยๆเนาะ มันก็มีการเขียนบทมาเรื่อยๆตอนแรกคือพวกนักเขียนบทต่างๆก็เหมือนเขาเขาไม่มีความคิดจะทำต่อแล้วอะแต่ว่านะมันทำเงินอะ เมื่อมันทำเงินก็ต้องก็ต้องกลับกันมาก็ต้องกลับมา แล้วก็นอกนี้ก็มี เรื่องเออถ้าจำได้ตอนจบนะจอห์นวิกภาคสี่อาจจะมีเรื่องตอนที่เคนน่ะจะโดนแทงซึ่งความจริงเคนจะโดนอากิระแทงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ใช่ไหมหนังมันก็ตัดจบไปก่อนบ้างก็ว่าเคนไม่รอดแล้วเพราะคนตาบอดแต่บางคนก็ว่าเคนมีสัมผัสที่ดีเพราะตัวเองตาบอดนั่นแหละ คือสุดท้ายเนี่ย มันจะไปต่ออย่างไรก็ถ้าสร้างมาก็รอดูนะถ้าผมภาวนาว่า อ่ะ ขอให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าภาคที่สี่เหมือนกับว่าตอนนั้น Chad Stahelski ผู้กำกับอ่ะเขาประกาศว่าเขาใส่สุดแล้วนะ เต็มแล้วนะ ไม่มีไอเดียจะทำหนังแล้วนะ อืม เราต้องมารอลุ้นกันว่า Chad Stahelski เนี่ยจะไปยังไงต่อ บทจะไปในทิศทางไหนและเขาจะเอาจอห์นวิกกลับมาจากความตายยังไง หรืออาจจะไม่ได้ตายจริง เขาแกล้งตายเพื่อไปใช้ชีวิตอย่างสงบ อันนี้เราเรามาคาดเดากันเล่นๆนะถ้าเกิดใครใครมีความเห็นแล้วก็มาพูดคุยกันตรงนี้ได้ แล้วก็ มันจะเล่าเรื่องก่อนหน้านี้ไหมเรื่องสมัย สมัยก่อนที่จอห์นจะลาวงการ แต่มันก็ยากนะ เพราะว่านักแสดงที่เล่นเป็นวิโก้ทาราซอฟอะอย่างไมเคิลนิควิกก็เสียชีวิตไปแล้ว แล้วถ้าเกิดจะเล่าย้อนเรื่องเก่าๆนักแสดงก็ควรจะหนุ่มกว่านี้ ผมว่ามันคงเล่าต่อ ส่วนมากคงไม่เล่าย้อนหรอก เล่าต่อคือจะไปทางไหนต่อดีกว่า จอห์นหายไปไหน เรื่องราวของเคนจะเป็นยังไงต่อ แต่ละคนมันก็มีเรื่องราวของตัวเองที่แบบ ที่ผมอยากจะรู้ต่อเหมือนกันนะ เอาจริงถ้าเกิดทำมา นั่นแหละครับทำมาก็ดูทำมาก็ดูผมเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนผมรออุดหนุนแน่นอน Day one เหมือนเดิมนะทุกภาคเรา Day one มาตลอด ถ้าเป็นจอห์นวิกนะ ยังไงซะก็ยังอยากเห็นจอห์นวิกต่อๆไปเรื่อยๆ ครับผมก็เรื่องนี้เดี๋ยวเรารอกันอัปเดตกันต่อไปนะครับ ผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกันนี่เราก็มาอัปเดตกันนิดๆหน่อยที่เหลือก็เมาส์มอยพูดคุยกัน เพราะว่าว่าแต่ละคนคิดยังไงนะครับถ้าเกิดใครเข้ามาดูก็คอมเมนต์กันได้นะครับ พูดคุยกันตัวผมเองก็ไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปเก่งอะไร ก็นี่ก็ไม่ได้มีสคริปต์นึกจะพูดอะไรก็พูดมันออกมา โอเคครับ เรื่องของจอห์นวิกห้าตอนนี้ยังไม่ยังไม่มีข่าวข่าวอื่นๆนะครับ เดี๋ยวก็อัปเดตกันเรื่อยๆต่ออ่ะอีกเรื่องนึง วันนี้นับว่าได้รับข่าวเศร้าจากวงการหนังฮอลลีวูดนะครับว่าเราสูญเสีย Batman Forever Bruce Wayne ไปแล้ว นั่นคือ Val Kilmer ก็ผมได้ยินมาตลอดว่าเขาป่วยนะครับ ก็ยอมต้องยอมรับว่าหนังเขาหลายเรื่องอ่ะผมเองก็ก็เกิดไม่ทันยุคที่ยุคเขาอะครับ Val Kilmer นะครับก็คือเสียหรือเขาเสียชีวิตลงด้วยอ่ะเขาเป็นเขาถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งลำคอนะครับสาเหตุแต่สาเหตุที่เสียชีวิตคือเป็นปอดบวมตอนนี้เป็นปอดบวมนะครับเสียชีวิตด้วยอายุวัยหกสิบห้าปีนะครับจริงก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ก็กับครอบครัวเขาด้วย Val Kilmer เนี่ยผมได้ยินเรื่องเขาว่าเขาเคยเล่นเป็นบรูซเวนนะหรือว่า Batman Forever ในในโน่นปีอะไรวะปีเก้าหนึ่งเก้าแปดเก้าแปดหกหรือเปล่านะหรือเก้าเออหนึ่งเก้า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 หกหรือเปล่า อันนี้แล้วก็เล่นเรื่อง Top ปีไม่ใช่โทษครับขอโทษปีเก้าปีสามแปดอะปีหนึ่งเก้าเก้าห้าคือปีเกิดผมผมเพิ่งเกิดปีนั้น ปีนี้หนังก็มีอายุครบสามสิบปีพอดี ตอนนั้น Val Kilmer ก็จะอายุประมาณสามสิบห้าเนาะ ตอนที่เขาตอนที่เขาเสียเขาเสียเมื่อวานก็อายุเขาหกสิบห้าแล้วก็เรื่อง Top Gun Top Gun แล้วก็มาเล่น Top Gun Maverick คือเรื่องอื่นต้องเรื่องอื่นๆเนี่ยต้องยอมรับว่าผมก็ไม่ได้ดูเรื่องของเขาจริงๆครับเพราะเกิดเกิดไม่ทัน <laughs> ก็เลยก็เลยไม่ค่อยได้ดูได้ดูผลงานของเขาเพราะว่าผมโตมาด้วยครับเขาเองก็ไม่ค่อยได้เล่นหนังแล้วช่วงนั้นคือเขาเขาถูกวินิจฉัยว่าเขาป่วยแล้ว แล้วเขากลับมาเล่น Top Gun ซึ่งก็เป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงที่ต้องสูญเสียนักแสดงคุณภาพไปอีกคนหนึ่งนะครับก็ นะขอแสดงความเสียใจทุกครอบกับครอบครัวเขาด้วยนะครับ ก็อันนี้ผมก็มีเรื่องมาคุยประมาณนี้แหละครับจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย อยากมาทำคลิปด้วยบางทีก็ช่องก็เงียบๆไป <laughs> แม่เอาจริงนะเงียบไม่เงียบไม่รู้มีผลหรือเปล่านะเพราะไม่ก็ไม่ค่อยมีใครดูเราเลย <laughs> โอเคนะครับก็อย่างที่บอกแล้วครับใครที่เข้ามาฟังก็ขอบคุณมากนะครับก็ ถ้าเกิดเข้ามาแล้วเนี่ย กดติดกดติดตามช่อง Mum Memory ด้วยนะครับคือจริงๆอาจจะมีคอนเทนต์อื่นที่ผมเตรียมมาไว้แล้วเดี๋ยวจะทำรีวิวซีรีส์ต่างๆแล้วพวกนี้เข้ามาซีรีส์ผมได้ดูแล้วก็จะมีคุยเรื่องประสบการณ์นั่นนี่ที่ผมเคยทำงานมานะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับรบกวนด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Mum Memory ด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวจะลง TikTok ด้วยนะคลิปเนี้ยเดี๋ยวใคร ใครว่างก็กดติดตามนิดนึงนะเดี๋ยวจะขึ้นเดี๋ยวจะขึ้นเอาไว้ให้ <laughs> โอเคนะครับขอบคุณมากครับ